ทำนี่แหละมันเปลืองเปลืองหัวอาหารข้าวเดียวหนึ่ง
สบายดีพี่น้องมาเอาปลามาปิ้งเด้
เปลืองหัวอาหารทำนี่แหละ
อนี่เด้อ เอาปลามาปิ้งเอาปลาดุกมาปิ้งพอดีปิ้งซ้ำนี่ พอเบิ่นเพิ่นตักปลาให้แม่ พอดีปิ้ง ตำหมักถั่วตำหมักแตง อืมเอามากิน บรรยากาศ ซ้ายๆหน้าบ้านแม่มอนเนาะมีอหย่าง มาเฮือนก็ได้อันนี้แหละ สดใสบรรยากาศสดใส นะพี่น้องดีมีแหงเพิ่นว่า
หัวอาหารโว้ย
เออ เออเอา
มันเปลืองแล้ว
อืม
แล้วนี่
อืม เออเดี๋ยวเขาจะมากิน พอดีปิ้งแล้วซ้ำนี่นะอืม
โอ้
อืม หาในมัด
เลือกหาตัวหนึ่ง
เก็บเอาผักแพรวมาไว้ใส่ต้ม ผักแพรวก็งามงาม บัดนี้เพิ่นก็ยังเอากบมาปล่อยซะนี่แหละเนาะบัดนี้ อืม เพื่อนพ่อใหญ่วันน่ะกบมันออกได้แล้วก็เธอขายได้นี่แหละคันตกใส่บอนปลาดุกค่ะปลาดุกกิน บ่เหลือเลย กินหอดกบได้ปลาดุกค่ะเก่งเก่ง ได้ได้หัวปลา
บ่ปล่อยนี่แหละ
หมกลงเลย
ค้างไว้ในกระจอยเลยแจกอยู่
เอาโฟมมันลงไปให้มันงอย เอาโฟมลงไป กบน้อยนี่แหละน้อยเดียวนั่นแหละมาใส่นี่พี่น้อง โอ้ยกล้วยเครือนี่ก็ยังได้กินกับใครแน่อย่าฮักใครแน่ด้วยนะก็บักใหญ่อย่างพี่น้องเอ้ยเครือกล้วยนะ ตึงคักๆได้กินแซ่บแต่แต่ได้มันสุกนะนะเครือนี่ก็ยาวคาลาดเครือนี่ก็ได้ โอ้จะเบิ้งกล้วยแม่มอนนะงามแท้ๆ ให้ทะเบิ้นเพิ่นไปเอาอัน ใบมะกรูดให้พี่น้อง
ไปเด้อพี่น้อง
มันมีใบมะกรูดกิน เพิ่นตัดให้ปิดเอาใบมัน
เอาเลย
มันใหญ่สำใดมันจักโตปะปลากดปลาเก็ดเนี่ย มันขึ้นมาให้เห็น
ปลาใหญ่
ปลามันอันนั้นเลยมันสิใหญ่สำใด
เอาเท้าแน่ออกสิดูแล้วจะบาง
เออคันมันลายลายก็เสอะขึ้นแน่นะ คันมันลายเกินก็เอาขึ้นโลด
ปลาหยาสุดเลย
แหน่แดงแหน่เนี่ยมันขยายไว้ใบแหน่เนี่ย
ปลาแดงเลยปลายังปลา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 
ปลาในปลาในคำ ตัวแดงๆนะเห็นอยู่บ่
ปลาตู้ตัด
เออตัดเอาตัวนั้นแหละ เออพอ อืมสำนั้นแหละแล้วก็ไปเอาหัวสะไคร้ให้แม่เนี่ย บ่มากระถินบ่เอาเอาไว้มันแก่
กระเทิน
มันแก่กระเทินมันมากระถินนั่นดกดกบนก็
ไปดึงสาวมาหัก
คันเฮายื้อเอาจองมาหน่อยงามันสิหักพี่น้องเอ้ยสิได้มัน
เออ
เอาไว้กินแก่ซะ
บักทิ้งเขาบักกะทิ้งกูมือเนี่ยเขาเห็นในตลาดกันยังหมัดตาย
เออ เอาไว้มันแก่คักๆเลยจะเอา มันนั่นแก่กระเทินหลายกว่าอ่อนนะป้าไปก่อน เอาหัวสิงไข่ ทางนี้เป็นกีบใหญ่หัวใหญ่ เอาจากซาวหัว หมด <laughs> ซาวหัวบ่หมดกอคนบ่ <laughs> เออเอาครึ่งกอก็ได้เออพอพอ
โอ้ยเผื่อมันชีวิตกินดีกว่า
เออพอแล้วหมดจังมาเอาใหม่อืม เก็บมะเขือคืนก่อน มาตำใส่อันนอไม้สมเห็นแต่บ่นี่ นี่เนยสุก เนยสุกนี่แหละค่ะ โอ้ย อยู่ตลาดกับบ่มีมะเขือคืนก็อึดอึด หามะเขือคืนตลาดกับบ่มี ไปซื้อมาไว้ ตำใส่น้ำมันสมนะ มาแต่พี่น้องได้สำเร็จ สองสี่หาได้หามา เอ้ยหมากปีตัวนี้ก็ออกเลยอีกแล้ว นะกล้วยน้ำ นั่น สิได้กินจะได้กล้วยน้ำตัวนี้ อันนั้นมันหล่นเลยก็ก็ก็ลูกกู อันน้ำดำมันหล่นเลยนี่ จนไหนก็ ตัดบ่มค่าเครือเลยเลยนี่ ต้นนี้ พอตำแล้ว มะนาว ยังบ่แก่คัก ปิดเมื่อมันยังบ่แก่คัก มันยังอ่อนอยู่มะนาวก็ได้ ต้นนี้ลายกว่าหมู ไม่เหมือนใสๆนี่ เอาก่อน เอามาไว้ล้างเล็บ เอามาไว้ล้างเล็บมือนี่ฮะ ไอ้หัวสิงไข่เมื่อแล้วบ้าน
ไม่ถุงยาง
เออปิดเอานะปิดเอาใบมัน
ถุงยาง
หาตรงยางปิดใส่ไป เออเก็บใส่แอบนั่นแหละ เอามาใส่ของกินมันจะบ่เปื้อนตู้เย็น ตู้เย็นจะบ่เปื้อน เออ สะอาดมือ มาเบิ่งงูเอองูน่ะมากินปลาน่ะ
เมื่อไรก็ไล่คุกกินตัวไง
สมพอมันจังหมด
มากินปลาลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่สั่งเลยงูแล้ว กินมันรักบัวนี่
สมพอมันจังปลาบ่เห็นบ่เห็นน่ะงูนี่เนาะมากินนี่
งูนี่แหละกินนี่ มันลายงูแบ่ง
โอ้ งูตาแห่ งูตะแหกินปลาได้
เด้อ แฮ เบิ้ง
งูตะแหอันนี้
ไปตัดสิ่งเป็นปลากินบัตร
เออ มันลงมากินปลาเนาะ แต่พ่อมันจังว่าปลาหมดปลาหมด หายไปหายไป
เดี๋ยวแหละต้นไก่ตะกี้ มันลงไปเลย ผมเห็นเลยตัวตัวคนเรียกปลาเป็นดอก
โอ้ ห่าน
แทบลงไปโคตรกินป่า
มันลงอยู่นี่น้องตัวนี้
เออ
เออเบิ่งในนี่เด้อในนี่แหละปลาอันมันหมดน่ะว่าแต่แมวกิน งูบาดนี้เห็นตัวจริงแล้วบาดนี้ งูตาแหมันลงมากินเนาะโอ้ตายตายตาย ทางปลาใบนี้ ไว้ปิ้งกิน พอดีปิ้งปลาสำนี่ มานำทางก็เห็นหมักม่วง ก็เลยซื้อหมักม่วงโลหนึ่งเศร้าหาพันกีบ สี่สิบห้าบาท ที่พาก็กินสมรอบบ่าย อาก็เห็นหมักม่วงดิบมื้อนี้แล้วไปคุมื้อบ่ได้เห็นนะ เบิ่งตาเมฆข่อยไปน้อง หิวข้าวกินข้าวบายเกลือ <laughs> เห็นเพิ่นเอา มาจกกินข้าวในติ๊บผู้เดียวเพิ่นในโต๊ะนะเรื่อยอ่ะจักไปใส่หมด ยายก็เลยบาย โอ้ยสำเร็จคำใหญ่เถอะลูกนะ บายเกลือให้กินป้าแต่สำเร็จคำใหญ่ถึงหยัดเขาหมดเลย ตายตาย อยู่แห้งบ่ เดี๋ยวแม่ปั้นให้อีกนี่ แม่ปั้นบายเกลือให้อีกเด้อ หมดไปแล้วปั้นสำนี่แล้ว เดี๋ยวไปบายเพิ่นอีกก่อน เอาเอาอุ้ยหยาดอร่อยเอากินลูกกิน กิน โอ้ยนี่เห็นบ่บ่อยากกินน่ะบ่ได้ยากแล้วเพิ่นอยากเขานะ เพิ่นอยากเขาก็บ่ได้ยากนะ ยายก็กินแกงไก่ สวยละ กินลูกกิน นั่นเบิ่งร้านข่อยกินได้อบ่เบิ่งบ่เบิ่งเงิน ยายกินกับยาดอก เบิ่งร้านกินข้าวเก่งไหม แกงไก่ น้องอ้นแกงมื้อเช้าจงไว้ให้แม่ ทำไปคุดกิโล กับเอื้อย อืมแกงไก่เด้อ มากินน้ำกัน เมื่อเฮือนมาแล้วก็หิวข้าว ไปเอาปลาดุก ถ้าเบิ่นโทรให้แม่ไปเอาปลาดุกมาปิ้ง เลยเมื่อเอา มาหิวข้าว มาลูกมาพี่ เดี๋ยวไปอยู่แดดฮะ เพิ่นเพิ่นอยากคันบ่ได้ยากได้อคันเพิ่นอยากคันเพิ่นบ่อยากเนี่ยโอ้ย บ่กินนะคันมาป้อนมื้อเช้านี่ป้อนไข่ บ่กิน กินหมดเด้อนะเขาในมือเจ้าเด้อลูกเด้อ คันเพิ่นมาย่อติบข้าวแล้วแม่นเพิ่นอยากกินข้าวแล้วนะ ลองให้เพิ่นกินโลด ป้าจะหมดแล้วบ่หั่นน่ะจะมาเก่งแท้น่ะ เบิ่งในคำเขาบักใหญ่หมดได้หั่น อืม ป้าจะหยำจนบ่เป็น ยายปั่นให้เมื่อกี้นี่ฮะ กัดกินครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลือครึ่งหนึ่งก็ยัดเขาหมดเลยพี่น้องเอ้ยจะมากระเดกกระโดดแท้ ป้าตัว ที่อื่นได้บ่นะเอามาผลึกแท้ หึนั่นตกรถได้จังนะลงมาลูกลงมา เก่งก็เก่งแท้ๆโพด คำเขาบักใหญ่ กัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ม่วมหมดเลย เอาอีกกี่บ่เนี่ยหืม หืม เอาอีกกี่บ่เนี่ยแม่สิปั้นให้อีกเนี่ยเอาอีกกี่บ่ แม่ลองปั้นให้อีกก่อน ปั้นให้อีกคำนี้ไปบ่ายเกลืออีกพี่น้อง อืมเอากินน้ำบ่เนี่ย อืม เขาเรากินน้ำ เอาอีกบ่นี่ เอาอีกบ่ เออห่านยังเอาอีกได้ยังไม่ยอม ม่านโอ้ยคักอะไร กินคักเถอะร้านข่อย อืม นะ กินลูกกินอืม หมดสองปั่นแล้วปั่นที่สามอันนี้ <laughs> อันนี้ก็มากินยายกินบาทนี่ เขากับหลาน แต่แม่เนี่ยเวลาแม่บ่อยู่ฮู้ฮู้เลย บ่ได้ยากนะเวลาแม่บ่อยู่นะ บ่ได้แอบ แม่อยู่เลย โซแม่ กินลูกกิน กิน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  กินหมดเด้อลูกเด้อข้าวปั้นนั่นเด้อ อืมกินหมด กินกินแล้วมากินน้ำเด้อ เอาน้ำเอา เอาน้ำคือสิอิ่มเด้อบาดนี่ เอาน้ำนี่เอามาเข่าหามาเอามาให้แม่เข่านะคันอิ่ม ไว้ให้ลูกดึกกิน หรือสิกินอีก หืม เออยังกินอยู่ หรือกินซะซะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องมาเฮือนก็กินข้าวกับหลาน ตาเมกน้อยคนหล่อโอเคบาย